อโอเคต่อนะครับต่อจากคลิปที่แล้วในเรื่องของชนิดของฟังก์ชันอ่าคลิปที่แล้วเราเรียนเรื่องฟังก์ชันทั่วถึงไปนะครับคลิปนี้ก็จะมาเรียนเรื่องชนิดของฟังก์ชันอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าฟังก์ชันหนึงต่อหนึ่นะครับเริ่มจากบทนิยามเลยบทนิยามเนี่ยให้ f เป็นฟังก์ชันนะครับอ่าให้เราจําแค่ไอตัวที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมกำลังจะเขียนตรงนี้นะครับ มูนิยามนะครับเป็นฟังก์ชันใดๆนะครับถ้า fx 1เท่ากับ fx 2นะครับแล้ว F x 1เท่ากับ F x 2จํจแค่นี้พอที่เหลือมันจะเป็นงงๆนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับเราไม่ได้ใช้หรอกจะใช้แค่ที่อยู่ในเกราะสี่เหลี่ยมนี้ดอกจันไว้นะครับสตาร์ไว้ดอกจันไว้อ่าแปล้านดอกนะครับสัญลักษณ์ของฟังก์ชันนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันที่ จาก A ไป B นะครับก็จะมีจุดต้นกับจุดปลายเหมือนเดิมนะครับจุดต้นก็คือ A จุดปลายก็คือ B นะครับเป็นเส้นใดๆนะครับมีลูกศรเหมือนกันเหมือนกับฟังก์ชันทั่วถึงเลยนะครับเพียงแต่ฟังก์ชันทั่วถึงจะมีคําว่า onto อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเปลี่ยนนะครับฟังก์ชัน1ต่อ1จะมีเลข1ขีดเลข1นะครับอยู่ข้างบนลูกศรนะครับอ่านว่า1ต่อ1ก็ได้หรือจะอ่านว่าวันวันก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยนะครับ ทีนี้ครูจะแปลงบทนิยามให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับว่าฟังก์ชัน1ต่อ1คืออะไรฟังก์ชัน1ต่อ1ก็คือสมาชิกตัวหน้าจับกับสมาชิกตัวหลังแค่1ตัวนะครับและสมาชิกตัวหลังก็จับกับสมาชิกตัวหน้าแค่ตัวเดียวเท่านั้นถ้าเปรียบเสม,มือนกับชีวิตเรานะครับก็จะเหมือนกับคู่สามีภรรยาที่รักกันจริงนะครับไม่มีชู้ไม่มีกิกอะไรประมาณนี้นะครับอ่าถ้าจะฟูสั้นๆนะครับก็หนึ่งเลยมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขนะครับ ตัวหน้าไม่หลายใจตัวหน้าไม่หลายใจนะครับแล้วก็สองตัวหลังก็ไม่หลายใจนะครับก็ไม่หลายใจหลายใจหลายใจในที่นี้นะครับก็คือไปจับกับตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองนะครับก็คือมีทั้งหมด2คู่นั่นเองนะครับอะ ลองดูตัวอย่างก่อนละกันตัวอย่างที่4นะครับกำหนดให้ฟังก์ชัน f แล้วก็ฟังก์ชัน g มานะครับดูที่ฟังก์ชัน f นะครับก็คือจะมีคู่อันับ m 7คู่อันวนับ n 8, คู่อั้วับ t 9นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน g เนี่ยก็คือคู่อันับ m 7คู่อันวนับ n 8แล้วก็คู่อันับ t 7จนะครับอ่ะจากที่เราตรวจไปนะครับตัวหน้าไม่หลายใจและตัวหลังต้องไม่หลายใจเนี่ยอ่ะไปดูที่ฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g ซิว่าฟังก์ชันไหนเป็น1ต่อ1 ฟังก์ชันไหนไม่เป็น1ต่อ1อ่าดูจากตรงนี้แล้วนะครับก็พอจะดูได้นะครับว่าอันไหนที่มันไม่เป็น1ต่อ1นะครับหรือถ้าใครยังดูไม่ออกนะครับวาดแผนภาพแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือฟังก์ชัน f อ่าฟังก์ชัน f นะครับก็จะมีสมาชิกตัวหน้าก็คือวงกลมแรกนะครับวงรีวงแรกนะครับแล้วก็สมาชิกตัวหลังก็คือวงรีรูปที่2นะครับสมาชิกตัวหน้ามีอะไรบ้างมี m มี n, แล้วก็มี T นะครับ3ตัว M nt เอามาเขียนใส่นะครับทีนี้สมาชิกตัวหลังมี7 8แล้วก็9นะครับก็เอามาเขียน7 8แล้วก็9แบบนี้นั่นเองนะครับทีนี้ไปดูว่ามีคั้ดับไหนบ้างมีคั้ดับ M 7ก็โยง m ไปหา7นะครับมีคั้ดับ n 8ก็โยง n ไปหา8มีคั้ดับ T 9โยง T ไปหา9แค่นี้นะครับอ่ะไปดูนะสมาชิกตัวหน้าจะต้องไม่หลายใจ M จับกับ7แค่ตัวเดียวอ่จับกับ8แค่ตัวเดียว T จับกับ9แค่ตัวเดียวดังนั้นทั้ง M N และ T ที่เป็นสมาชิกตัวหน้าทั้งหมดเนี่ยไม่หลายใจไปดูสมาชิกตัวหลังทีนี้เงื่อนไขที่2ก็คือตัวหลังต้องไม่หลายใจ7จับกับ M 1ตัวอ่า8จับกับ N 1ตัว9จับกับ T 1ตัว นะครับจะสังเกตว่าตัวหลังทุกตัว789เนี่ยก็ไม่หลายใจเหมือนกันข้อนี้ก็เลยเป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะครับ f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะครับอันนี้จากอะไรไปอะไรเนี่ยอ่าไม่มีนะครับไม่มีจากอะไรไปอะไรเป็นแค่ฟังก์ชัน1ต่อ1ธรรมดานะครับเขียนว่า f เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1อ่าแค่นี้เองนะครับ ทีนี้ดูฟังก์ชัน g บ้างนะครับฟังก์ชัน g มีสมาชิกตัวหน้า m n L, และก็ t เหมือนกันนะครับ m n t ก็มาเขียน m n t แบบนี้นะครับทีนี้สมาชิกตัวหลังมี7 8 7นะครับก็เอา7กับ8มาเขียนที่จริง9ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีใช่ไหม <c oughs> ทีนี้มันมีคู่อันดับไหนบ้าง m กับ7นะครับแสดงว่าโยง m ไปหา7แค่นี้เองนะครับ N 8โยง n ไปหา8นะที่ะโยงที่ไปหา7แบบนี้นะครับไปดูที่สมาชิกตัวหน้าก่อนสมาชิกตัวหน้าจะต้องไม่หลายใจ m จับกับ7แค่1ตัวอ่าหาร n จับกับ8แค่1ตัวผ่านที่จับกับ7แค่1ตัวอตัวผ่านสมาชิกตัวหน้าทุกตัวผ่านเงื่อนไขโอเคไหมครับมีสมาชิกตัวหลังทีนี้7จับกับ M แค่1ตัวไหม ไม่ครับเจ็ดก็ไปจับกับทีด้วยอีเจ็ดมึงหลายใจนะครับไม่ได้นะครับจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไม่ได้ถ้าปุ๊บถ้าอยู่จะหลายใจขนาดนี้นะครับจับตั้งสองตัวนะครับข้อนี้เจ็ดหลายใจมีสมาชิกตัวหลังหลายใจปุ๊บนะครับไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งเอจี้ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะมีแค่นี้นะครับดูว่าสมาชิกตัวหน้าหลายใจไหม สมาชิกตัวหลังลายใจไหมถ้าเจอตัวใดตัวหนึ่งลายใจนะครับจะไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อหนึ่งด้วยนะครับมีแค่นี้นะครับลองไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับกำหนดให้ f x เท่ากับอ่ามีคู่วันับสีู่อวนดับคู่วันับหนึ่งเจดับว8คับสองแปดั 8, วดับสามเก้าแล้วก็คู่วันับสี่แปดอ่าจงพิจารณาว่า f x เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหมจะเือนเดิมนะครับง่ายมากอ่าดูจากตรงนี้เลยนี่ มีอะไรหลาใจไหมมีนะครับคำตอบคือมีแสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหรือถ้าใครมองไม่ออกก็าวาแผนภาพเลยนะครับมันเดิมนะครับเอาสมาชิกตัวหน้ามาเขียนให้หมดนะครับหนึ่งสองสามสี่เขียนในแบบนี้สมาชิกตัวหลังมีเจ็ดแปดเก้าเก้าเจ็ดแปดเก้าแปดนะครับก็เขียนแค่เจ็ดแปดเก้าก็พอแบบนี้นะครับหนึ่งเจ็ดยงหนึ่งหาเจ็ดสองแปดอ่าสามเก้าแล้วก็สี่แปดแบบนี้นะครับ ตรวสอบสมาชิกตัวหน้าอ่าทุกตัวนะครับไม่หลายใจเลยนะครับ1จับกับ7 2จับกับ8ตัวเดียว3จับกับ9้าตัวเดียวและ4จับกับ8ตัวเดียวนะครับไปเร็วนิดนึงเพราะว่าอธิบายรอบเดียวนะครับมันอธิบายหลายรอบแล้วสิอธิบายแบบนี้หลายรอบแล้วนะครับนักเรียนก็น่าจะจําได้แล้วนะครับอ่าไปดูสมาชิกตัวหลังสมาชิกตัวหลังมีอะไรบ้างมี7จ็ดใช่ไหมครับเจ็ดจับกับ1แค่ตัวเดียวอ่านาป8จับกับ2แล้วก็จับกับ4อ่านหลายใจละไมผ่านข้อนี้ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง s ไม่เป็น1ต่อ1 1ต่อ1จบนะครับมีตัวหนึงหลายใจนะครับก็คือ e ีแปนะครับ e ีแปมันหลายใจเราก็เลยบอกไม,ไม่ได้ว่าไอ้นี้เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1นะครับจบนะครับสำหรับการเขียนอ่การพิสูจน์ว่าฟังก์ชันแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยเป็น1ต่อ1หรือไม่อ่ลองวาดแผนภาพดูก็ได้หรือใครจะมองแล้วตอบเลยก็ได้นะครับว่า มีสมาชิกตัวไหนที่มันลายใจไหมนะครับถ้ามีก็ไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งในกรณีที่เขาให้พิสูจน์ว่า,าเงื่อนไขของฟังก์ชันนะครับ f x นะครับเท่ากับตืดดืดมาครับให้ตรวจสอบว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือไม่วิธีการนะครับดูอย่างตัวอย่างที่6นะครับตัวอย่างที่6นะกำหนดให้ f x เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองนะครับจงตรวจสอบว่า f x เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหรือไม่นะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับอันดับแรกเลยอ่าวิธีทำนะครับจำบรรทัดนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปเขียนใส่คําตอบกระดาษคําตอบของข้อสอบด้วยนะครับครูจะให้0.5คะแนนนะครับถ้าเต็มหนึ่งก็จะให้0.25โอเคเนาะอ่าให้ f x 1นะครับเท่ากับ f x 2อ จะพิสูจน์ว่าพิสูจน์เขียนยังไงนะอ่าพิสูจน์ว่า x 1เท่ากับ x 2เท่านั้นอ่าดอกจันคำว่าเท่านั้นด้วยนะครับ x 1เท่ากับ x 2เท่านั้นไอบ้บรรทัดนี้ที่ครูเขียนไปเมื่อกี้นะครับนักเรียนจะต้องจำได้แล้วก็เขียนได้นะครับ f นะครับคือฟังก์ชัน f เขาให้มาเป็นฟังก์ชัน f เราก็เขียนเป็น f ถ้าตรงนี้เป็น g ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น g ตามใช่ไหมครับถ้าตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็นเป็นอะไรนะเป็น h นะครับก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น h ด้วยนะครับบรรทัดนี้นะครับมีที่มามาจากตรงไหนคําตอบก็คือนิยามของฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจำได้ไหมที่ครูขีดก่อไว้ตรงนี้นะครับถ้า f x 1เท่ากับ f x 2นะครับ แล้ว x 1เท่ากับ x 2เราจะใช้นิยามนี้ในการพิสูจน์นะครับการพิสูจน์คําว่าถ้าแล้วอ่าอันนี้นองเรื่องนิดนึงการพิสูจน์คําว่าถ้าแล้วนะครับมันจะมีกรณีเดียวที่มันเป็นเท็จใช่ไหมก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะครับเราก็เลยให้ไอตัวหน้าก็คือตัวนี้นะครับให้อันนี้เป็นประพจน์นะให้เป็นจริงน,นะครับก็คือให้มันมาเลยนะครับก็จากตัวนี้นะครับพิสูจน์ให้มันได้ตัวนี้นะครับแค่ตัวเดียวเท่านั้นถ้าเกิดมันได้ตัวอื่นมาข้างหลังมันจะเป็นเท็จ มันจะทําให้ข้อความนี้เป็นเท็จก็เลยจะไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอ่าอันนี้คือเทคนิคการพิสูจน์อ่าประกจน์ถาแล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือนอกเรื่องนะแต่ที่จริงแล้วเราสามารถจําแล้วก็ไปเขียนในข้อสอบได้เลยนะครับวิธีการพิสูจน์อ่าฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็คือให้ f x หนึ่งหรืออ่าถ้าเปลี่ยน f ในข้อน,นี้นะครับก็คือบอกอ,อกอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าอันนี้เป็น g ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น g ด้วย นะครับแล้วก็อันนี้เป็น h ก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น h ด้วยนะครับเปลี่ยนให้หมดนะครับวิธีการพิสูจน์ว่าเป็นฟังก์ชัน1ต่อหรือวไหมในให้ใช้นิยามนะครับให้ฟังก์ชันที่ x 1นะครับเท่ากับฟังก์ชันที่ x 2นะครับจะพิสูจน์ว่า x 1เท่ากับ x 2อเท่านั้นต้องมีคําว่าเท่านั้นด้วยนะครับวิธีการทํำยังไงอ่ะไปจดใส่กระดาทษทดก่อนนะครับเราจะทําการหา fx 1กับ fx 2ก่อน f(x) นะครับเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวก2ใช่ไหมครับจากโจทย์นะจากโจทย์นะครับ f(x) เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x อลบ2นี่ว่านะครับอ่ะเปลี่ยนนิดนึงนะครับเป็นค่าสมบูรณ์ของ x ลบ2แบบนี้นะครับวิธีการหา f(x) 1หา f(x) 1หายังไงนะครับเปลี่ยน x ให้กลายเป็น x 1แค่นั้นเองจาก x เป็น x 1นะครับลบ2หา f(x) 2 ก็จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x 2 2ลบ2ทีนี้นะครับ f x ่เท่ากับ f x 2เราสามารถ<ม>ก๊อบไอตัวนี้นะครับที่เราขาเมื่อกี้นะครับคัดลอกเลยครับเอาไปวางแทนที่กับแทนที่กับ f x 1ได้นะครับตรงนี้นะครับวางไปเลยเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้เราไม่เอาทุบมาหายนะครับเหมือนกันตรงนี้นะครับคัดลอกไป วาอ่า f x สองก็คือค่าสมมูรณ์ของ x 2ลบ2นะครับก็แค่เอามาเฉยๆอ่าเท่ากับแบบนี้นะครับทีนี้เห็นลบ2ทั้ง2ข้างไหมครับนี่ลบ2ทั้ง2องข้างเห็นไหมครับวิธีการจะทำให้ลบ2หายทำยังไงเราต้องการเปลี่ยนไอ้พวกนี้นะครับวิธีการนะเปลี่ยนไอ้เจ้านี้นะครับให้อยู่ในรูปของ x 1เท่ากับ x 2ให้ได้นะครับก็เลยต้องเอาลบ2อออกใช่ไหม ต้องเอาค่าสมบูรณ์เนี่ยออกเอาออกให้หมดเลยเหลือแค่ x 1เท่ากับ x 2เท่านั้นนะครับวิธีการนะครับเอาลบ2อ,ออกก่อนนะครับการเอาลบ2ก็คือบวก2เข้าทั้ง2ข้างอ่าวิธีการเอาลบออกนะครับให้เอาตัวที่เหมือนกันนะครับไปบวกเข้านะครับจะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ x 1ลบ2ทีนี้บวก2เข้าไปนะครับ จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x 2ลบ2นะครับแล้วก็บวก2เข้าไปอีกรอบหนึ่งอาแบบนี้นะครับวิธีการนี้เรียกว่าการดูลสมการนะครับบวก2เข้าทั้งสองข้างก็ค่าของสมการก็จะไม่เปลี่ยนครับโอเคไหมอะลบ2อบวก2ตัดได้ใช่ไหมครับตัดได้เลยเหลือ0ใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยเหลือค่าสมบูรณ์ของ x 1เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x 2นะครับ ทีนี้ต้องการเอาค่าสมบูรณ์ออกนะครับทำยังไงค่าสมบูรณ์ถึงจะหายอ่าจำไว้เลยนะการทําให้ค่าสมบูรณ์หายหรือการทําให้รูหายเนี่ยมีวิธีการเหมือนกันก็คืออ่ายกกําลัง2ทั้ง2ข้างอ่ายกกําลัง2ทั้ง2ข้างนะครับดอกจันไว้นะครับอ่าสตาร์ไว้นะครับไม่ชอบเขียนเครื่องหมายดอกจันมันเขียนเยอะนะครับก็เลยได้เขียน อ่าเป็นรูปดาวแทนนะครับจะได้เป็น x 1กึ่ลังสองเท่ากับ x 2กําลังสองแบบนี้โอเคไหมอ่ายังไม่จบนะครับเราต้องการ x 1เท่ากับ x 2เท่านั้นนะครับก็เลยย้ายข้างมานะครับจะได้ x 1กําลังสองลบ x 2เทั้งหมดยกกาลังสองแบบนี้นะครับเท่ากับอะไรเท่ากับ0เพราะว่าย้ายข้างไปนะครับ x 2ยกกาลังสองจากเดิมมันเป็นบวกใช่ไหม ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็เลยกลายเป็นลบแบบนี้นะครับทีนี้ข้อนี้นะครับมันอยู่ในรูปของผลต่างกําลังสองผลต่างกําลังสองมีค่ามีสูตรว่าอย่างไรนะครับอาจํานะอ่าทนะ่ากันไว้นะครับอ่าผลต่างกำลังสองสูตรนี้ได้ใช้บ่อยนะครับอ่าจําให้ได้เลยนะครับจําให้ได้เลยมันมีสูตรว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จะเท่ากับหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลังอ่าข้อนี้นะครับหน้าคืออะไรหลังคืออะไรหน้าคือ x 1หลังคือ x 2นะครับหน้าลบหลังก็คือ x 1ลบ x 2นะครับคูณกับหน้าบวกหลังคือ x 1นบวก x 2เท่ากับ0ูนโอเคไหมอ่า ทีนี้นะครับถ้ามันเท่ากับ0ูนย์แสดงว่ามันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็น0ูนย์ถูกไหมครับมันคูนกันอยู่เราก็เลยจับมันเท่ากับศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับจะได้ว่า x 1วงเล็บแรกนะครับวงเล็บวงเล็บแรกก่อนนะ,ะ x ห่ลบ x 2นะครับเท่ากับ0ูนย์นะครับหรือ x ืม x 1บวก x 2เท่ากับ0ูนย์นะครับ จริงๆครูพูดคนเดียวลิ้นก็พันนะครับย้ายข้างนะครับเอาฝั่งซ้ายก่อนนะครับ x หนึ่งเท่ากับศูนย์บวก x สองใช่ไหมครับจะได้ x หนึ่งเท่ากับ x สองได้ x หนึ่งเท่ากับ x สองแล้วเย่ยังนะครับยังไม่จบข้อนี้ยังเหลือฝัง่งหนึ่งก็คือฝั่งขวาของเราจะได้ x หนึ่งเท่ากับศูนย์ลบ x สองถูกไหมครับ x หนึ่งเท่ากับลบ x 2อ่าถึงเสร็จตรงนี้แล้วเรียบร้อยถือว่าพิสูจน์เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูที่ผลพิสูจน์ของเรามันจะมี x 1เท่ากับ x 2นะครับแล้วก็ x 1เท่ากับลบ x 2เห็นไหมตรงนี้ต้องมี x 1เท่ากับ x 2เท่านั้นเท่านั้นนะแสดงว่ามีอันอื่นไม่ได้นะครับพิสูจน์นะครับจะมี x 1เท่ากับลบ x 2นะครับ ที่ทำให้ x 1ไม่เท่ากับ x 2จะได้ว่า f x นะครับไม่เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งจบนี่คือคำตอบของเรานะครับยากไหมไม่ ไม่ยากเลยนะครับไปดูนะครับอีกสองข้อนะครับรูจะทําให้ดูแค่ข้อเจ็ดนะครับข้อแปดก็ลองไปทําดูข้อเจ็ดเนี่ยง่ายนะครับข้อเจ็ดง่ายอยู่ในรูปอ่าสรรมการเส้นตรงแล้วกันนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันอยู่ในรูปของสรรมการเส้นตรงข้อนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับวิธีการทำเหมือนเดิมอ่าโซลูชันให้อะไรนะเมื่อกี้อ่าข้อเมื่อกี้เป็น f ใช่ไหม้อนี้เป็น g ก็ ให้ g x 1เท่ากับ g x 2อนาะจะพิสูจน์ว่าจะพิสูจน์ว่า x 1เท่ากับ x 2เท่านั้นเก็มมันกันเลยนะวิธีการทำนะครับเก็มมันกันเลยนะครับตอกจานไว้ครว่าเท่านั้นทุบๆแบบนี้นะครับต่อไปนะครับหา g x 1กับ g x 2นะครับ จาก g x เท่ากับ2 x บวก7อันนี้เขียนใส่กระดาษโทษนะ g x เท่ากับ2 x บวก7ครับ g x 1ก็เลยเท่ากับ2 x 1บวก7เปลี่ยน x เป็น x 1แค่นั้นเองนะครับ g x 2ก็เปลี่ยน x เป็น x 2จะได้เป็น2คูณกับ x 2บวก7นะครับทีนี้เอามาเขียนใส่นะครับ g x 1คืออะไรนะ2 x 1บวก7ครับ 2 x 1บวก7เท่ากับเ x 2คือ2 x 2บวก7นะครับมีแค่นี้เองนะครับต้องการ x 1เท่ากับ x 2นะครับเห็นบวก7ทั้งสองข้างแบบนี้นะครับต้องการเอาตัวบวกออกให้นำตัวที่เหมือนกันไปลบนะครับนำ่ำไม่ต้องนำก็ได้ลนะบเลบ7ทั้งสองข้างสองข้างนะครับ ลบทั้ง2ข้างมันจะกลายเป็น 2x1 บวก7แล้วก็ลบ7นะเท่ากับ 2x2 บวก7แล้วก็ลบ7แบบนี้นะครับทีนี้บวก7กับลบ7ก็เลยตัดกันนะครับก็จะเหลือแค่ 2x1 เท่านกะับ 2x2 แบบนี้นะครับทีนี้ ทำยังไงสองที่มันคูณอยู่จะหายนะครับก็เลยนำไม่ต้องนำาหารด้วยสองทั้งสองข้างนะครับเขียนสั้นเลยหารสองทั้งสองข้างนะครับจะได้เป็นสอง x หนึ่งส่วนสองเท่ากับสอง x สองส่วนสองแบบนี้นะครับตัดนะครับตัดทึบเหลือแค่ x หนึ่งเท่ากับ x สอตร่าสตรแล้วนะครับได้แค่นี้นะครับไม่สามารถไปต่อได้อีกแล้วได้ x 1เท่ากับ x 2เพียงกรณีเดียวดังนั้นข้อนี้จะตอบว่าอ่าจาก x 1เท่ากับ x 2เพียงกรณีเดียวจะได้ว่าข้อนี้เป็น gx นะครับ gx เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งเรียบร้อยแค่ดีนะครับอ่ะเกินข้อแปดให้ก่อนละกันอ่ะเหมือนกันนะครับ SOL solution วิธีทำนะครับให้ hx หนึ่งเท่ากับ hx สองจากพิสูจน์ว่า X1 เท่ากับ X2 เท่านั้นวิธีการนะครับ HX1 กับ HX2 HX เท่ากับ X ยกกำลังสองบวก7อันนี้คือกระดาษทธนะครับ HX1 เท่ากับ X1 กำลัง2บวก7 HX2 เท่ากับ X2 กำลัง2บวก7 เอามาเขียนใส่นะครับ h x 1ก็คือ x 1กําลัง2บวก7เท่ากับ x h, h x 2ก็คือ x 2กําลัง2บวก7นะครับเอามาเลยนะครับอันที่เราหาในกระดาษทดนเมื่อกี้เอามาเขียนใส่ <c oughs> ทีนี้ต้องการให้มันเหลือแค่ x 1เท่ากับ x 2อ่ามันมีบวก7ทั้งสองข้างใช่ไหม <c oughs> เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับข้อเมื่อกี้ลบ7ทั้งสองข้าง ดูนสมการโดยการลบ7ทั้งสองข้างนะครับจะได้เป็น x 1กําลังสองบวก7แล้วลบ7อีกรอบหนึ่งนะครับเท่ากับ x 2ยกกำลังสองบวก7นะครับแล้วก็ลบ7ลบ7กับบวก7สามารถตัดกันได้เหลือ0ูนย์จะได้เป็น x 1กํากำลังสองเท่ากับ x 2กํกำลังสอง ทีนี้ก็ย้อนกลับไปล,ลึกความหลังนิดนึงในคลิปนี้แหละนะครับครูเคยทําแล้ว x 1นึ่กำลังสองเท่ากับ x 2องยกกำลังสองมันจะไปต่อ,อยังไงก็เขียนลงมานะครับครูจะไม่ทําต่อนะง่ายแล้วนะครับเคยทําแล้วค้อนี้ทีนี้นะครับจรในเครื่องหมายในกรอบสี่เหลี่ยมนิดนึงนิดนึงนะครับปกติแล้วปกติแล้วถ้าเจอถ้าเจอ x กำลังคู่หรือค่าสัมบูรณ์ของ x นะครับจะไม่เป็น1ต่อ1ต1่อจะไม่เป็นนะครับอีกอันนึงนะครับถ้าไม่เจอ x เลยไม่เป็น1ต่อ1จะ ไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งจําไว้ด้วยนะครับขอบสี่เหลี่ยมข้อนี้สําคัญนะครับสําหรับข้อการเนี่ยง่ายเลยตัวอย่างที่9ก้าจงจากการาฟของ fx ที่กําหนดให้ต่อไปนี้จงตรวจสอบว่า fx เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหรือไม่ง่ายมากวิธีการง่ายนิดเดียวนะครับแค่เส้นเส้นเดียวนะครับวิธีการตรวจสอบฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับลากเส้นตรงในแนวนอนนะครับขนานกับแกน x แบบนี้ แล้วไปดูว่ามันตัดกราฟกี่จุดนะครับเหมือนการตรวจสอบฟังก์ชันเดๆเลยเพียงแค่เปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับข้อนี้ตัดกราฟเกิน1จุดไหมเกิน1จุดแสดงว่าไม่เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1น,นะครับต้องตัดกราฟแค่จุดเดียวเท่านั้นมันถึงจะเป็น1ต่อ1น,นะครับข้อนี้ตัด2จุดก็เลยไม่เป็น f x ไม่เป็นฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่งข้อนี้ไม่เป็นนะครับอ่ามีแค่นี้นะครับสําหรับเนื้อหาเรื่องของฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ลองไปทําใบงานที่แปดดูนะครับว่ามันจะทําได้ไหมก็ <c oughs> ถ้าจะทาได้นะครับตัวอย่างเยอะขนาดนี้โอเคสาหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ